เราอยากแบบมาเล่าประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ หลังที่เรา กางเต็นท์มาแล้วเราเจอฝนแรกของเราแล้วเป็นฝนที่ สุดจัดประหลัดบอกเวอร์ ตอนนี้เหมือนแบบได้ยินเสียงฟ้าร้องอะเหมือนฝนจะตกเลยค่ะทุกคน เนี่ยต้องให้เฟิร์สมากาง tarp เพิ่ม
อ่านไม่ก่อน ตุ๋น ไม่เค็ม
เดี๋ยวระวังข้างหลัง จุกกันหน่อยนะ
ทุกคนตอนนี้คือแบบฝนตกหนักมากค่ะ แล้วคือลมมันก็มาด้วยอ่ะ แล้วคือ tarp เอาไม่อยู่จ้ะ
เฮ้ยสอบเอียงแล้วนะ
เพราะว่าดินมันเป็นแบบมันเป็นทรายอ่ะ มันเอาไม่อยู่อ่ะ คือตอนนี้คือแบบดูดิทุกคน หนักมาก
ไม่อยู่แล้ว
เร็วเร็ว จับไปนะจับไว้ตึงๆเลยนะ จับไว้ก่อนนะ
ข่าวที่อยู่อ่ะ ของเราอยู่นะเตยเตย เสาเนี้ยมันจะเสาเนี้ยมันเอียงเสา
โอ้ยทุกคน
ลากไปตาลูกไปเผา
ฝนตกแรงมากค่ะ จะเอาไม่อยู่แล้วเนี่ยคุณลุงมาช่วยแล้วนะคะ ดินมันเอาไม่อยู่ เห็นปะ
โตโตทางหัวเข้ามา
มันเอาไม่อยู่ทุกคนแบบว่า ดูดิ ตกหนักมาก ไม่ไหวแล้วทุกคน แล้วคือแบบโอ้ ดูดูดิ คือแบบเนี่ยคือ ดูดิ เอาไม่อยู่ทุกอย่างเอาไม่อยู่ลมก็แรง ลมแรงฝนตกหนักมาก เราดันอยู่แต่น้ำมันแรงมาก เอ้ย โอ้ยทุกคน มันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดไปเลย
อ๋ออยู่ตรงปิงว่า
เอ่อ สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ำคืนวันเสาร์ ที่ริมธารา
<laughs> ไม่ มั่ว
ไม่
เอาใหม่ ค่ำคืนวันเสาร์ที่ร่มไม้ริมธาร
ซึ่งวันนี้ <chuckles> ฝนตก ตอนช่วงบ่ายๆ เย็นๆสิ
ต้องบอกงี้ก่อนว่าเราอยากแบบมาเล่าประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ หลังที่เรา กางเต็นท์มาแล้วเราเจอฝนแรกของเราแล้วเป็นฝนที่
ใช่
สุดจัดประหลัดบอกเวอร์
โหดมากฝนครั้งนี้ ทั้งฝนทั้งฝนทั้งลมเลย
ใช่ คือตอนแรกอะเรา เออ มัน มันเหมือนอากาศมันก็ดูปกติดีนะคะ ที่เรารีวิวไว้แหละ ว่าแบบ เอ้ย อากาศมัน เรายังเอาเตียงออกมานอนข้างริมธารอยู่เลยนะคะ
ใช่
ว่าแบบ เออ อากาศดีนะ แล้วสักพักนึงค่ะ มันเหมือนกับ หญิงก็บอกเฟิร์สว่าเธอเราว่าวันนี้มันอากาศมันแปลก
มันอ้าวเป็นพิเศษ
ๆ มันมีความแบบครึ้มบอกไม่ถูก
ใช่
เออ แต่ว่ามันก็แบบ มันก็ แปลกๆอ่ะ เออ นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยมันก็แบบช่วงแบบใกล้ๆเย็นๆอ่ะ มันก็มีเสียงฟ้าร้อง ตอนนี้เหมือนแบบได้ยินเสียงฟ้าร้องอะ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะทุกคน
ฟ้าร้องฮึม
เออ แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เธอเอา tarp มากางไหม ใช่ไหม
ๆใช่
ตอนแรกนางก็ไม่อยากกางไง ขี้เกียจ
เพราะว่ามันคือมันเป็นวันเสาร์แล้วไง พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะกลับแล้วไง
ใช่แล้วเรา ใช่ ก็คือเพื่อนก็กางไว้แล้วอันหนึ่งแหละ แล้วมันก็พอเพียงสำหรับ เราทุกคนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ก็กลัวว่ากางแล้วเหนื่อยฟรีไง มันก็ไม่ได้ใช้ ก็แล้วมันก็ร้องมาอีกทีนี้ ก็เลยคิดว่าเออ ก็กางไว้ก็ดีเหมือนกัน กันไม่ดีกว่าแก้
ใช่ เพราะว่ามันมีของที่มันล้นมาจาก tarp เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่อยากให้แบบว่าไปกระจุกรวมกันอะไรเงี้ย แล้วอย่างหนึ่งคือ tarp มันก็ต้องไว้นั่งอะไรต่างๆ กินข้าวมันจะข้าวเย็นแล้วด้วยแหละ
อืม
ต้องกินข้าวต้องทำกับข้าวอะไรเงี้ยก็กาง tarp เสร็จปุ๊บ อ่ะ ตอนแรกก็พอกาง tarp เสร็จปุ๊บเฮ้ย
กำลังจะกินนู่นกินนี่เพราะว่าเราย่างบาร์บีคิวย่างกุ้งแบบว่าทุกคนกำลังคือเสร็จทุกอย่างแล้วกำลังจะมานั่งกิน
ใช่คือ ใช่
เออ
ฝนก็ลงเริ่มลงเม็ดเล็กๆ อ่ะก็ไม่ก็ก็โอเคเพราะว่า
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยโรแมนติกจังเลยอะเนี่ย่เราได้เจอฝนนะ
ใช ใช่ เพราะเรากาง tarp เสร็จแล้วไง แต่พอไปมาๆปุ๊บมันเริ่มหนักขึ้น
เออ มันไม่ใช่ละ
เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วลมมันก็พัด
<laughs> อืม
เสร็จแล้วปุ๊บประเด็นคือที่เนี่ย ดินมันเป็นทรายเป็นหลัก แล้วมันติดกับริมน้ำแล้วประเด็นคือเวลาฝนมันตกเนี่ยน้ำมันก็จะหาทางลงไปทางที่ที่ที่มันต่ำกว่า
ทราย อืม
เสร็จแล้วปุ๊บอะทรายเนี่ยมันอุ้มน้ำเยอะสมอมันก็ดึงตัวขึ้นมา
ใช่
แล้วก็ tarp มันเริ่มจะมีปัญหาแล้วคือ tarp มันเพราะว่า
เอาไม่อยู่
tarp อะเสาอะมันถูกขึงด้วยสมอเส้นละหนึ่งตัว จำนวนทั้งหมดแปดจุดเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้ามันตัวใดตัวหนึ่งมันล้มลงมาว่าอะไรปุ๊บอะตัวอื่นมันจะเสียสมดุลกันทันที
อืม
ก็เริ่มถอนปุ๊บอ้าว เริ่มอ่ะก็เริ่มเริ่มออกไปตอกตอกปุ๊บตอกไม่อยู่ตอกปุ๊บตอกไม่อยู่
แล้วผสมกับลมที่มา
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเพื่อนก็คือทุกคนก็ช่วยกันจับ tarp แล้วก็กลัวว่าของที่อยู่ในเต็นท์เราจะเสียหายคือของกินเราเยอะมากค่ะคือเรายังไม่ได้เริ่มคือเริ่มกินกันไปแค่นิดหน่อยอ่ะแล้วคือแบบโอ้โหจัดเต็มมากเนาะทุกอย่าง
ใช่ ทั้งของกินทั้งของใช้ที่อยู่ในในในเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เยอะมากตะกงตะเกียงเต็มไปหมดเลย
แล้วคือมันมันมีเหตุมันมันน่ากลัวตรงที่ว่าเราอ่ะคือที่เนี้ยต้องต้องยอมรับว่าโอเคมันเป็นร่มไม้ริมธารจริงๆหมายความว่าต้นไม้อ่ะแต่ใหญ่ๆอ่ะคือริมลำธารหมดเลยค่ะเท่ากับว่าเราอ่ะกางเต็นท์และ tarp อะใต้ต้นไม้แล้วทีเนี้ยข้อข้อดีมันคืออะไรคะมันคือร่มทั้งวันที่นี่ต้องบอกว่าร่มทั้งวันนะ
ใช่ ล่ม ใช่
แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีลมมากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อเสียคืออะไรเวลาฝนตกเวลาลมแรงกิ่งไม้หล่นลงมาแล้วหล่นลงมาเยอะมากค่ะทุกคนบางคนที่แบบมากางเต็นท์นะคะโดนกิ่งไม้หัวค่ะ โนเลยแล้วคือแบบ ตอนตอนที่ฝนหายตกไปแล้วอะ วูดกับเฟิร์สนี่คือกำลังทำแบบงานกันอยู่ข้างนอกอะค่ะ กิ่งไม้กิ่งใหญ่ๆอะยาวๆค่ะหล่นมาอยู่ระหว่างคนสองคนอะคือเกือบ
ใช่
โดนอะอืมเราก็รู้เราก็ไม่อยากให้แบบ กิ่งไม้โดนเต็นท์จริงๆเรารู้อยู่แล้วแหละว่ากางเต็นท์กับทะกางเต็นท์อะเราไม่ควรจะกางใต้
ใต้กิ่งต้นไม้แต่ที่นี่มันเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าที่นี่ทุกอย่างมันอยู่ใต้ต้นไม้หมดเลยไง
ใช่ ใช่
ทั้งเรื่องของ ไอ้ผลไม้ที่มันตกมาแล้วเต็นท์เปื้อนอะไรเงี้ยมันก็
เออแต่อันนั้นยังเรารับได้อยู่แต่ไอ้กิ่งไม้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันแบบขาดหรืออะไรเงี้ยเราก็เสียเสียใจเพราะว่ามันเป็นการกางเต็นท์
ประเด็นหนึ่งละ ใช่ ใช่ อืม
เอ่อเต็นท์ใหม่ของเราสองคนอีกอีกหลังนึงอะนะคะ
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็มันมันก็ประทับใจนางแหละว่าเฮ้ยมันเอาอยู่นะเพราะว่าเรายังไม่เคย
อืม
seasoning มาก่อน
ใช่
แล้วมันก็แบบไม่ได้แบบมีหยดน้ำมีอะไรข้างในอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีการซึมไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่ มัน
ก็โอเค
มันโอเค แต่ว่าเดี๋ยวส่วนในเรื่องในส่วนของเต็นท์นะคะ เดี๋ยวหญิงให้เฟิร์สรีวิวในคนเธอของแบบละเอียดละเอียด แต่ว่ามารอบเนี้ยมันเป็นการกางครั้งแรกของของเฟิร์ส ต้องบอกว่า
ใช่
เรายังแบบกางแบบยังไม่ค่อย
คือเราไม่ชินกับการกางเต็นท์ในรูปแบบของกระโจมเนี่ยแหละเพราะว่าเต็นท์เก่าเราอ่ะ
เป็นมิตรกัดอะเนาะ
มันเป็นแค่สี่มุม มันขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไอ้จัตุรัสคือสี่มุมมันเท่ากันหมดเสร็จแล้วปุ๊บพอขึ้นสี่มุมปุ๊บขึ้นเสามันจบแล้วแต่เนี่ยมันเป็นวงกลมพอวงกลมปุ๊บอะเราก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งที่มันถูกต้องอะมันต้องขึงยังไงให้เพื่อให้เต็นท์มันออกมาสวยเดี๋ยว รอบหน้าเราจะไปกางที่สถานสถานที่สถานที่หนึ่งครับแล้วก็กางแล้วก็รีวิวอีกทีหนึ่งว่าเต็นท์ลักษณะแบบเนี้ยเอ้ยการการอยู่มันอยู่ยังไงแต่คือ การเราครั้งเนี้ยที่เรามามากางเนี่ยเราเอาเราเอา cot มานอนนะครับ cot เนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนึงพร้อมกับตอนที่กางเต็นท์คือ cot นี้ก็คือเป็นเตียงนี่แหละเป็นเตียงเตี้ยก็คือ
อืม
ถ้ามีกาดเนี่ยเรานอนบนเตียง Bestway ห้าฟุตแต่
เบดเบย์ อืม
Bestway อ่ะมันเข้าที่นี่ไม่ได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าความสูง Bestway ประมาณห้าสิบเซน
เท่ากับว่าเหมือนถั่วเราจะติดหลังคาเลย
ใช่ หัวเราติดหลังคาเกินไปอะไรเงี้ยแต่ไอเนี่ยเราเอา cot ที่สูงจากพื้นประมาณสักสิบกว่าเซนเนี่ยมานอน
อืม
ไม่ถึงสิบเซนดีด้วยซ้ำมานอนนะครับแต่พอเมื่อคืนนอนแล้วก็รู้สึกเออโอเคประทับใจกับ cot
เออโอเค
อืม
เดี๋ยวค่อยมารีวิวแบบว่าละเอียดละเอียดอีกทีนะคะ แค่วันนี้อยากจะมาเล่าประสบการณ์ในการเจอฝนครั้งแรกของเราสองคนที่แบบว่า โอ้ทุกคน เออฝนที่แบบมันหนักหน่วงแบบเนี้ย
อืมข้อควรระวังคืออะไรแล้วก็
ใช่แล้ว
ควรจะรับมืออย่างไร
ต้องบอกงี้ว่าเราสองคนนะโชคดีที่มากับเพื่อนด้วยรอบเนี้ย
ใช่
เพราะถ้าแล้วอีกอย่างเราก็มากับเต็นท์ใหม่ ถ้าสมมติว่าเราเอามิดกันมาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะยังไง
เออ มิดการ์ดคงเละน่าดูคือมันเละมันเละอยู่แล้วแหละแต่แค่ว่าตอนเก็บแบบมิดการ์ดมันจะเก็บยากมากเลย
นี่ต้องพูดว่าที่เนี่ยต้องต้องบอกว่ามันเป็นพื้นทรายอะค่ะ
ใช่
มันก็น้องๆกับ เหมือนมาทะเลอะ
ทะเล มาทะเล
คือก็ต้องก็ต้องแลกกับโอเคเราอยู่ติดริมน้ำจริงวิวดีนะคะแบบใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดๆได้ยินเสียงน้ำไหลสบายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับว่าเวลาเดินเข้ามาในเต็นท์น่ะต้องมีทรายติดมาแน่นอนอืม
ใช่
เป็นไงการ บอกสิว่าเจอฝนครั้งแรก
ก็เหนื่อยนะแต่มันก็จะรู้ว่าเฮ้ย จริงๆแล้วมันไม่มีใครคาดคิดหรอกเพราะว่าที่เรามากางเนี่ยมันคือเดือนมีนา ซึ่งเดือนมีนามันไม่ใช่หน้าฝนมันเป็นหน้าร้อนมันไม่มีใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะมากางเต็นท์หน้าฝนโดยที่ไม่เตรียมตัวอะไรมาคือเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเรามาหน้าฝนเนี่ยเราต้องเตรียมของยังไงมาหรือว่าอุปกรณ์ที่เราเอามามันก็จะไม่ได้จัดเต็มอะไรหรือว่าอ c เซสซอรี่มันจะไม่ได้เยอะหรอก
ต้องบอกว่ามันเป็นการเรียนรู้ของเราสองคนค่ะรู้หญิงมองว่าการมาแต่ละครั้งในการมากางเต็นท์เราจะรู้ว่าข้อดีข้อเสียข้อด้อยหรือว่าเราควรจะอะไรที่เหมาะกับสถานที่แบบไหนหรือว่าอะไรที่เหมาะกับหน้าไหนค่ะอย่างเนี้ยหญิงก็มองว่าโอเคของเราต้องน้อยลงกว่านี้หรือว่าโต๊ะอะไรเก้าอี้อะไรที่มันเหมาะกับหน้าฝน
ใช่ อืม
ที่เราจะที่เราสมมติว่าลมมันแรงขนาดเนี้ยเราควรจะทิ้งทุกอย่างเอาไว้แล้วเราตัวเราเองอะหาที่ที่แบบว่าปลอดภัยอยู่ไหมหรือถ้าสมมติว่าเต็นท์ไม่ได้อยู่ใต้ต้นไม้เราอยู่ในเต็นท์ปลอดภัยกว่าไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะหญิงมองว่าแบบเรื่องความปลอดภัยมันเป็น
ใช่
เรื่องที่สำคัญนะแต่อันนี้แบบมันทุกอย่างมันฉุกละหุกอะค่ะ ของก็กลัวเสีย ของกินก็เต็มโต๊ะอะไรแบบเนี้ยเนอะ
ใช่
อืม
ของมันก็เยอะแหละแล้วของที่แบบเราเอามาก็คือเหมือนเพื่อนมาอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าเออจัดมาเต็มเลยก็แบบว่าเออ ตะกงตะเกียงให้แสงสว่างในเต็มที่
อืม
ใช่แล้วก็คือฝนมาก็ไม่ได้ลุกตอนแรกเรานึกว่าฝนมันมันนิดเดียวด้วย
เบา
เพราะว่าฟ้ามันไม่ได้แบบมืดถ้ามันมืดตึ๊บมาเนี่ยอ่ะโอเคของจะเคลียร์ขึ้นรถให้หมดเลยแล้วคือแบบว่าเหลือให้น้อยที่สุดอยู่บนอยู่
ๆมันมาเร็วมาก พอมันมาปุ๊บมันมาแบบโอ้โหปุ๊บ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 
ใช่ อืมตอนแรกนึกว่าจะไปไม่หยุดนะแต่ไอบีที่เขาหยุดให้อะไรเงี้ย
คือ อืม
ก็แล้วก็เดี๋ยวยังไงผมก็รอติดตามชม อี พี ต่อไปของเรานะครับผมแล้วก็เดี๋ยว การเรื่องการคนเธอของเรื่องของการกางเต็นท์ลูกไอตัวเนี้ยตัว Robben ตัว Firebank นะครับผมเดี๋ยวจะกางให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะรีวิวว่าอุปกรณ์ที่เราใช้บนในในตัว Firebank เนี่ยมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ item ต่างๆที่แบบว่าเฮ้ยเหมาะกับตัวของ Firebank เพราะว่า Firebank เนี่ยหนึ่งมันเป็นเต็นท์เตี้ยนะครับมันสูงแค่ ข้างนอกอะตรงประตูทางเข้ามันสูงไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบประมาณเนี่ยฮะซึ่งถามว่าพอเต็นท์มันเตี้ยเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างมันต้องเล็กลงมา ก็คือเก้าอี้ก็จะเล็กลงมาเก้าอี้ก็จะแบบเฮ้ยเราก็จะมีเก้าอี้สเปคพิเศษมาแล้วมาเล่นกับเต็นท์ Firebank อะไรเงี้ยโต๊ะก็จะมีโต๊ะพิเศษขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราติดตามชมอีกทีนึงนะครับผมก็
อืม
ยังไงก็ขอฝากติดตามทั้งเรื่องของคนเธอของแล้วก็ Wheelchaircamping นะครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย